โอ้ยมีงูด้วย
ไหนงู
โอ้
โอ้
โอ้ my god
ลองจับได้ครับ
โชว์หน่อย
เคยไม่เคยเห็นเหรอ
ว่า
ต่างคนก็ต่างอยู่ดิวะสัตว์ก็อยู่ส่วนสัตว์คนก็อยู่ส่วนคนดิ
เฮ้ย ไม่
เราจะไปเบียดเบียนไง
ผมขอร้อง เอาพาดคอให้ดูหน่อย
ไม่ไม่ไม่พลาดได้ไหม
เอ้ยอุ้มหนูหน่อยนะร้องอยู่ใช่ไหมลูกโอ้ยอุ้มดูหน่อยอุ้มดูหน่อยบอก ไปอุ้มหน่อยเร็ว
อะไรสุดๆเนี่ยผมต้องทำตลอดเลยนะ
ไปอุ้มหน่อย
ขอขอขอแตะแตะได้ไหมครับ
แต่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 
พี่พี่บอกน้องก่อนว่าห้ามกัดผมอ่ะ
น้องไม่กัดหรอก รู้สึกไงผิวพื้นผิว
มันหนืดหนืด
แต่ทำไมน้องมันนิ่งอย่างพี่
น่าจะเหนื่อยอะครับ
น้องเหนื่อยเห็นไหมน้องเหนื่อยเออ
เหนื่อยโอ้ย โอ้ยได้ยังงั้นอย่าไปกวนน้องเลย
พี่พี่น้องเหนื่อยอย่าไปกลัวน้องเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะอารมณ์ไม่ดีนะ
ใช่ใช่
น้องอารมณ์ดีตลอด
อ่าจับให้จับให้ พี่รู้ได้ไง อย่าอย่าจับเหมือนกลัวกลัวมันฉกเลยนะ
ไม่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 เราต้องจับข้างหลังไง
เออ